Deep work คืออะไร มันใช้ยังไง เดี๋ยววันนี้จะมาคุยกันนะครับ บางคนเนี่ยจะชอบแบบอวดว่า เฮ้ย ผมเนี่ยอ่านหนังสือวันละ ห้า ชั่วโมง หก ชั่วโมง สิบ ชั่วโมงนะครับ แต่จริงๆแล้วอ่ะ การอ่านหนังสือขนาดนั้นน่ะ มันอาจจะไม่ได้มีประสิทธิภาพเท่าที่คุณคิดก็ได้ ระยะเวลาในการทำอะไรสักอย่างที่เป็นชั่วโมงหรืออะไรอย่างเงี้ย มัน มันบอกว่า มันไม่ได้บอกว่าคุณมีประสิทธิภาพ ยกตัวอย่างง่ายๆนะ ถ้าสมมุติคนหนึ่งบอกว่าผมวิ่ง สอง ชั่วโมง กับอีกคนหนึ่งบอกว่าผมวิ่งแค่ สามสิบ นาที คุณคิดว่าใครวิ่งได้ไกลกว่า อาจจะบอกว่า สอง ชั่วโมงดิ มันวิ่งตั้งนาน แต่ถ้าเขาวิ่งด้วย ยี่สิบ minute pace แบบจ็อกกิ้งแบบเบาๆมากเลย ช้าๆ ตาตอนยอนอย่างเงี้ย กับไอคนที่วิ่ง สามสิบ นาทีนี่คือแบบแม่งแบบโซนสาม โซนสี่ แบบเกือบ sprint อะ คุณว่าใครไวกว่า ก็ต้องไอ้ สามสิบ นาที หรืออย่างน้อยอาจจะระยะทางเท่ากัน แต่คนที่ใช้แค่ สามสิบ นาที ระยะทางเท่ากับ สอง ชั่วโมง ฉะนั้นชั่วโมงในการทำงานหรืออะไรพวกเนี้ย มันเอามาวัดมาโชว์ว่ามีประสิทธิภาพไม่ได้ นี่คืออย่างที่หนึ่ง และก็เราจะทำ เราจะทำงานให้มันมีประสิทธิภาพยังไง <coughs> ก็เนี่ยแหละครับ Deep work มันคืออะไร มันคือการที่เราทำงานอย่างโฟกัสมากๆนะครับ ตามชื่อมันเลย Deep work คือเราแบบลงลึกลงดิ่งลงลงไปเลย <coughs> เวลาทำงานเนี่ย บางทีเราอาจจะวอกแวกเยอะ แบบว่ายกตัวอย่างของผมเลยนะ สมัยก่อนที่อยู่ในโรงเรียนเงี้ย และอาจารย์สั่งการบ้าน ให้ทำ mind mapping ในคอมใช่ไหม ซึ่งผมเนี่ยเป็นเด็กติดเกมเว้ย บางทีผมเนี่ยแบบเปิดจอข้างหนึ่งนะครับ เป็นเกม Ragnarok อย่างเงี้ย เปิดบอททิ้งไว้ กดบัฟ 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 บางทีก็กดดูเงิน กดดูของอย่างนู้นอย่างนี้ ข้างซ้ายเปิด mind mapping ก็ทำทำไป แม่แป๊บ แม่ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ เปิดเพลงฟังไปด้วย เอ้ามีคนแชทมาทักตอบ ตอบแชท เฮ้ย คนใน Ragnarok คนบอกว่าจะวอลกิว เอ้ย เดี๋ยวผมเดี๋ยววอลด้วยครับ ทำงานก่อน อันเนี้ยเขาเรียกว่า shallow work มันตรงข้ามกับ deep work เลยเว้ย เพราะว่าเราทำแบบตื้นเขินน่ะ เราไม่ได้ลงดำดิ่งไปกับงานของเรา เราทำทำไปด้วย เล่นไปด้วย ยุบปุ๊บปุ๊บ เราสลับโฟกัสไป multitasking มันทำให้ประสิทธิภาพในการทำงานของเราแย่ แต่ตรงกันข้าม deep work ถ้าสมมุติผมปิดทุกอย่างเลย โฟกัสแค่ mind mapping ผมอาจจะใช้เวลาแค่ สิบห้า นาที แล้วงานเสร็จ แล้วงานอาจจะดีด้วย ดีกว่าด้วยซ้ำ ไม่อาจจะมันดีกว่าด้วย เพราะว่า deep work มัน มันดีอะ ยกตัวอย่างอีกอันหนึ่ง ในสมัยเรียนนั่นแหละที่ผมใช้ deep work นะครับ ช่วงประมาณม ห้า มีงานงานห้องนะครับ เป็นงานทำเพลง ซึ่งผมก็เออชอบใช่ไหม อยากทำ แล้วผมก็เริ่มศึกษาเกี่ยวกับ productivity อะไรพวกนี้บ้างแล้ว ตอนนั้นผมก็เริ่ม เริ่มรู้จัก Pomodoro Technique ก่อน แล้วก็เริ่มรู้จัก Deep Work ด้วย บลา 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 ศึกษาเรื่อยๆเนาะ ผมเนี่ยตื่นเช้ามาใช่ปะ ผมปิดทุกอย่างเลย ไม่เปิดคอม ไม่เปิดทีวี ไม่เปิด ไม่เปิดอะไรเลย เปิดแค่โทรศัพท์ GarageBand แอป แอปทำเพลงเนาะ ใส่หูฟัง แล้วก็จดจ่อแค่ตรงนั้นอะ สองชั่วโมง สามชั่วโมง จนถึงเวลาเข้าเรียนออนไลน์ เพราะตอนนั้นโควิด ผมก็ไปเรียน เนี่ยแหละครับ Deep Work และผลงานอะมัน มันก็ไม่ได้ดีเทพหรอกเพราะว่าผมก็ไม่ได้เก่งขนาดนั้นแต่ว่าเฮ้ยผมมั่นใจแล้วว่าผมทำได้ดีระดับหนึ่งเพราะว่าเพื่อนผมช่วยด้วยเพื่อนผมเขาเป็น ทำเพลงเก่งอะไรทำนองนี้ anyway แต่นั่นแหละครับ Deep work มันคือการที่เราโฟกัสจดจ่อกับงานตรงนั้นอย่างเดียวอย่างลึกซึ้ง แล้ว มันมัน มีประสิทธิภาพตรงที่เวลาเราทำ Deep work ใช่เปล่า มันจะทำให้เราเนี่ยเข้าสู่โหมดหนึ่ง เรียกว่า flow state หรือ get in the zone คุณลองนึกถึงตอนที่คุณเล่นเกมก็ได้เวลาคุณเล่นเกมใช่เปล่าแล้ว บางทีคุณลืมลืมเวลาภายนอกลืมว่ามี อะไรต้องทำอย่างอื่นลืมกินข้าวด้วยซ้ำแบบเล่นเกมแม่งมันมากโอ้โฮสนุกแบบว่าโฟกัสดูเล่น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 สนุกๆเนี่ยคือการที่เราเข้า flow state หรืออย่างตอนเล่น หรืออย่างตอนที่ ตอนที่เราออกกำลังกายโทษทีครับแมวซูมี่ มันซนอะไรของมันก็ไม่รู้แต่ อย่าไปโฟกัสมันนะครับเราต้องฝึกโฟกัสเพื่อที่จะ Deep work ได้ anyway อย่างตอนที่เราออกกำลังกายใช่เปล่าเล่นบาสอย่างเงี้ย ตอนที่เราเริ่มเล่นเนี่ยมันก็ต้องแบบเออยังไม่ได้วอร์มมันก็ชิลๆเล่นไปเออคุยกับเพื่อนฮาๆลาๆเฮ้ยดูเฮ้ยที่สาวสาวมองเราอยู่อย่างงู้นอย่างงี้พอเริ่มเล่นไปปุ๊บสมมุติว่าแข่งขัน มันจะเริ่มแบบจริงจังขึ้นจริงจังขึ้นเข้มข้นขึ้นจากนั้น เราจะอยู่ในโซนเราจะอยู่ใน flow state เราไม่สนใจสิ่งรอบข้างเลยใครจะพูดอะไรใครจะเชียร์อะไรใครจะด่าอะไรจะมีสาวมองหรือว่าจะมีใครขำคุณไม่สนใจเลยคุณโฟกัสแค่ กีฬาโฟกัสแค่ เพื่อน โฟกัสแค่เป้าหมายแค่ตรงนั้น คุณอยู่ใน flow state แล้วการที่เข้า flow state เนี่ยเขา วิจัยมาประมาณว่า เราจะใช้เวลาเฉลี่ยประมาณสิบห้านาทีก่อนจะเข้า flow state ได้เพราะว่าเหมือนเป็นการ warm up อย่างถ้าคุณเล่นเกมนะถ้าคุณเล่นเกม Tekken อย่างเงี้ยเวลาเราเล่นครั้งแรกเนี่ยมันก็ไม่มีอะไรใช่เปล่ามันก็ต่อยต่อยต่อยตีตีกันไปแต่มันจะมีเกจพลังที่แบบว่าเป็นไฟอะมันจะค่อยๆเพิ่มค่อยๆเพิ่มพอคุณต่อยได้ต่อเนื่องแบบปุ๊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 บมันจะมีจุดหนึ่งที่เราเรียกว่า on fire คือเราจะแบบแข็งแรงขึ้นต่อยได้เร็วขึ้นหนักขึ้นปุ๊บปุ๊บปุ๊บเพราะว่าเรา on fire มันคล้ายกันกับว่าเราเข้า flow state แล้ว อันนี้คือ การเข้า flow state เนาะ นี่แหละ Deep work มันเลยมีประสิทธิภาพและมีคุณภาพกว่าในหลายๆสิ่ง เพราะพอเราเข้า flow state เรา deep work แล้ว เราจะโฟกัสแค่ตรงนั้นและเราจะทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับ แต่ตอนนี้จะไม่ค่อย deep work เท่าไหร่เพราะว่าไอ้แมวส้นตีนนี่แม่งสนชิบหายเลยเฟื่อง ลงมานี่ โอ้ยขอโทษนะครับแต่จะไม่ตัดคลิปแหละเพราะว่า อยากทำอย่างนี้ anyway แล้วเราจะใช้ deep work ในชีวิตประจำวันยังไงดี ก็ได้เกือบทุกอย่างเลยครับ อย่างที่บอกออกกำลังกายใช่ปะคุณ คุณไม่ต้องแบบออกแล้วก็เล่นไปด้วยอะไรเงี้ยหรือว่าออกแล้วฟังเพลงไปด้วย บางคน คนจะชอบแบบออกกำลังกายแล้วฟังเพลงอย่างเดียวใช่ปะมันมันติดฟังเพลงเว้ยแต่ผมอะฝึกจนที่แบบว่าสามารถออกกำลังกายโดยที่ไม่ต้องฟังเพลงได้แล้ว แล้วเราจะอยู่ใน flow state เว้ยหรืออย่างตอนซ้อมอย่างเงี้ยซ้อมมวยใช่ปะ ถ้าเราซ้อมๆหยุดๆซ้อมๆเดินออกไปซื้อขนมกลับมาซ้อมอย่างเงี้ยมันมันเหมือนเล่นเกินไปเว้ยแต่ถ้าเราซ้อมแล้วตั้งใจ เราลงนวมปุ๊บปุ๊บปุ๊บเสร็จนั่งพักอ่ะดูเราสังเกตปุ๊บมันจะอยู่ใน flow state แล้วมันจะทำให้การเรียนรู้ของเราอะดีขึ้น หรือการทำงานอย่างเงี้ย อย่างที่บอกว่าถ้าเราทำงานแบบ shallow work ก็คือทำไปด้วย multitask ด้วย ไม่ได้ดำดิ่งกับงานของมันเนี่ย ประสิทธิภาพมันจะไม่ดีนะครับผม ก็ถ้าสมมติว่าคุณมีรายงานหรือโปรเจกต์อะไรที่คุณต้องทำงานเนาะ อยากให้ลองฝึกใช้ Deep work ยังไง ก็สมมุติว่าเขียน essay หรือ portfolio หรืออะไรก็ได้ ให้คุณตั้งนาฬิกาเว้ยว่า หกสิบ นาที หรือ เก้าสิบ นาที อันนี้จะเป็นช่วงเวลาที่ค่อนข้างเหมาะสม ถ้าคุณยังเป็น beginner อยู่ลองไปใช้ Pomodoro Technique กันก็ได้ เพราะว่ามันจะมี ยี่สิบห้า พัก ห้า แล้วก็วนอย่างเงี้ย สามสี่ รอบเนาะ มันก็มีประโยชน์เหมือนกัน แต่ถ้าอยากฝึก Deep work ก็แนะนำว่าช่วงแรกอย่าให้เกิน เก้าสิบ นาที เพราะว่ามันมันเหนื่อยมากนะเว้ย จริงๆการทำ Deep work คือโคตรเหนื่อยเลย แล้วก็ อย่างที่บอก ว่าที่บอกที่เขาบอกกันว่าโอ๊ยผมอ่านหนังสือสิบชั่วโมงทำงานอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นเป็น เจ็ดแปด ชั่วโมงอะ Deep work เขาจริงๆอาจจะแค่หนึ่งชั่วโมง แล้วที่เหลือเป็น shallow work หมดเลยนะครับ เพราะว่าอันนี้เขามีวิจัยมาเนาะว่า ไอ้ Deep work เนี่ย ที่สามารถทำได้มากที่สุดเนี่ยคือประมาณสี่ชั่วโมง นี่คือแบบระดับ top tier player นะ top tier แบบ คนที่ฝึก Deep work มา ยกตัวอย่าง นักวิจัย นักวิจัยที่แบบว่าต้องอยู่ในห้องแลบอะคือเขาต้องโฟกัสมากๆ ถูกต้องปะผสมยา เราทำนู้นเราทำนี้ แล้วต้องเขียนวิจัยเขียนต่อมันมันต้องโฟกัสอะ เขาบอกว่า แค่สี่ชั่วโมงต่อเนื่องอะอยู่ตรงนั้นอะโฟกัสตรงนั้นอะ Deep work สี่ชั่วโมงต่อเนื่องอะเขาไม่สามารถทำต่อได้แล้ว สมองเขาล้าเขาแบบเพลียทุกอย่างเลย ยกตัวอย่างของผมเงี้ย เวลาผมทำคลิป YouTube ใช่ปะบางทีผมตั้งนาฬิกา เก้าสิบ นาทีอย่างเงี้ย แล้วก็อัดคลิปเยอะๆ สคริปต์เยอะๆทำหลายอย่าง Deep work ไปเลย พอทำเสร็จใช่ปะ มือสั่น ปากสั่น แม่งเมื่อยแม่งแบบ เหนื่อยอะ มันใช้ mental energy เยอะมาก มันเยอะจริงๆไหม ซึ่งถ้าคุณลองทำ Deep work นะครับ ตั้งในนาฬิกา หกสิบ นาทีหรือ เก้าสิบ นาทีเนี่ย บางทีคุณอาจจะ คุณอาจจะ หยุดทำงานก่อนที่จะครบเวลาก็ได้ เพราะมันเหนื่อยจริงๆเว้ยถ้าคุณแบบทำงานแบบ Deep work อะนะ แล้วทีนี้ ไอ้ ทำไมถึงเป็น หกสิบ หรือ เก้าสิบ นาที เพราะว่าเขาวิจัยกันมาเนาะว่า เก้าสิบ นาทีเนี่ยมันเป็นช่วงเวลาที่สมองเราสามารถโฟกัสได้สุดแค่นี้ มันมันต้องฝึกมันสามารถฝึกเพิ่มได้แต่ว่าโดยเฉลี่ย ยกตัวอย่างทำไมหนังทำไมหนังถึงแบบ เก้าสิบ นาทีเกือบ สอง ชั่วโมงงี้ หรือว่าสัมมนาหรือ meeting เนี่ยเขาจะพยายามให้ไม่เกิน เก้าสิบ นาที เพราะว่าถ้าหลังจากนั้นเนี่ยสมองเราจะเริ่มไม่รับรู้แล้ว มันจะเริ่มอ๊องแล้ว มันจะเริ่มเอ๋อมันจะเริ่มงงแล้ว มันจะแบบ คือคุณรับฟังนะ แต่สมองคุณไม่รับรู้ คุณแบบ สมมติคุณดูคลิปนี้อยู่อะแล้วคุณดูมา เก้าสิบ นาทีแล้ว สมองคุณจะแบบ อืม ฟัง คุณได้ยิน แต่สมองคุณไม่รับรู้อะไรเลย อาจจะรู้นิดหน่อย แต่มันก็ไม่ไม่ได้มีประสิทธิภาพเท่าเท่าที่ควร ฉะนั้น Deep work นะครับ คือการที่คุณโฟกัสอย่างจดจ่อ ลงลึก ดำดิ่ง ไม่มีสิ่งรบกวนใดๆนะครับ คุณต้องโฟกัสแค่งานตรงนั้น ตรงหน้าอย่างเดียว แล้วก็เริ่ม เริ่มเวลาได้ประมาณ หกสิบ นาทีขึ้นไปจนถึง สี่ ชั่วโมง ซึ่งอันนั้นคือเยอะมากแล้ว แนะนำว่าไม่เกิน สอง ชั่วโมงในการทำ Deep work นะครับ แต่ละ session แล้วก็พัก แล้วก็ไปทำ session ใหม่อะไรทำนองนี้ แล้วก็การจะเข้า Flow State หรือว่าการจะลง Deep work เนี่ย มันจะต้องมีเวลา warm up ของตัวเองนะครับ ก็คือประมาณ สิบห้า นาทีเนาะ ฉะนั้นเวลาคุณเริ่มทำงานเนี่ย บางทีแรกๆอาจจะแบบคิดไม่ค่อยออก ทำงานยังไม่ยังไม่ค่อยคล่อง แต่ว่าพอ สิบห้า นาทีขึ้นไปปุ๊บ เดี๋ยวมันจะเริ่ม Deep work เอง อะไรทำนองนี้แล้วกันนะครับ หวังว่าจะเข้าใจนะ ก็ถ้าคุณชอบคลิปนี้นะครับ ฝากไลค์ Subscribe ไว้หน่อยแล้วกันนะครับผมเกี่ยวกับ productivity เนาะเดี๋ยวจะทำคลิปออกมาเพิ่ม แล้วก็ถ้าสมมุติว่าอยากเรียนรู้เพิ่มเติมอีก อยากได้เข้มข้นกว่านี้อีก ดูใต้ลิงก์ description ครับ ผมทำ e-book นะครับออนไลน์เกี่ยวกับ productivity ไว้ ลองดูได้ครับผม ประมาณนี้แล้วกัน บ๊ายบาย